กราบสวัสดีชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับพบกับผมธนาเกม Channel นะครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นวีโร่สายขวานสายฟ้านะครับผม ก็จะไปดูเลยนะครับว่าจัดเซตยังไงนะครับนี่ก็จะเป็นเซตวีโร่นะครับผมที่ผมจัดขึ้นมาเองนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถเอาไปเล่นตามได้นะครับผมแต่ไม่ใช่ในโหมด rank นะครับ ก็จะไปเล่นในโหมด ห้าห้า ได้อยู่นะครับถ้าไปเล่นใน rank เนี่ยอาจจะโดนทีมด่าพ่อได้นะครับ ก็ไอเทมหลักเรานะครับก็จะมีเป็นขวานฟาร์มนะผมแล้วก็รองเท้าตีไวอันนี้ ค่อนข้างจำเป็นนะเพราะว่าตัวมันตีช้านะผม แล้วก็ไอเทมหลักเราในวันนี้เลยนะครับผมบิสเบดครับ เป็นไอเทมดาบสายฟ้านะครับผมสุดเท่สุดตึงนะครับที่ทำให้เราตีเร็วแล้วก็มีเอฟเฟกต์ สายฟ้านะผมที่จะออกมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเกิดว่าเรายิ่งตีเร็วเนี่ยด้วยเอฟเฟกต์ของ War Boots เนี่ยเราก็จะสามารถทำให้มันออกสายฟ้าได้มากขึ้นนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น Spear of Longinus นะครับ ก็เวลาตีเนี่ยมันจะได้ลดเกราะศัตรูไปด้วยนะแล้วเราก็ได้พลังชีวิตให้เราแบบยืนใน fight ได้นานๆอะไรอย่างเงี้ยครับต่อไปก็จะเป็น Ferea Tooth นะครับ ให้มันแบบว่า late game เนาะก็ต้องแบบ damage แรงๆนะแต่ว่าโดนนี่ก็ต้องแบบ ต้องมีแบบสองทีสามทีก็ลงไปนอนอ่ะ ทุกคนก็ ลองไปออกดูนะ Ferea Tooth ที่สุดท้ายก็คงเป็น เกาะเกิดนะครับผม จะได้แบบมีสามชีวิตไงเออเพื่อนจะได้แบบไม่หาว่าเราโยนมากนะอย่างน้อยเรามีตายเกิดเราก็แบบดูไม่ค่อยโยนเท่าไหร่นะครับผม พลังแฝงก็จะเป็นเวด้านะครับถามว่าทำไมถึงเอาเวด้าก็คงจะเป็นแบบ มันตีเร็วนะเราก็แบบ damage มันจะขาดขาดนะก็เป็นเวด้าก็จะได้เสริมช่วยเสริม damage ให้เรานะครับผม พวก rune สำรองก็จะเป็นถ้าพลังแฝงสำรองก็จะเป็นพวก Origin นะครับกับล็อกเฮมนะครับเอามาแบบว่า พุ่งแล้วก็ตีเร็วๆนะแต่ skill พุ่งก็มี skill เดียวนะแต่ผมว่ามัน ได้ก็ได้ประโยชน์อยู่นะ rune ก็จะเป็น rune ตีเร็วตีเร็วยี่สิบหกนะครับผม rune นี้ก็ เหมาะกับวิโร่นะแต่ว่า เฉพาะกับโหมดที่ผมเอามาเล่นเฉยๆนะผม อย่าไปอย่าไปหาเล่นใน rank นะอันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะผมว่า วิโร่ขวานสายฟ้าของเราจะตึงสักแค่ไหนนะครับผม
On the red team.
มาครับผม วิโร่ สายฟาร์มฟาร์มไม่พอ ออกดาบช็อตอีก
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เชื่อผมครับสูตรนี้มันได้จริง คนลองเอาไปเล่นนะครับ แต่ผมสัญญาว่าเกมนี้ผมจะพยายามแบบ
I'm tired of walking.
ไม่แจกนะอืม ผมก็จะเล่นให้มันแบบเต็มที่นะครับ นะครับต้นเกมฟาร์มจะค่อนข้างช้านะแต่ก็ฟาร์มได้อยู่นะ ไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะมีคนมา raid ไม่มาเวทหรอกนะ
Who am I?
มามา raid
Does that matter?
ฟาร์มไปก็ฟาร์มไปเอาเลนบนมันจะบวกกันทั้งวันนี้ ที่ซีมิวสองสองนั้นเรียบร้อย โอ้โหแล้วเป็นล้อเลี้ยวแบบ สายแบบไม่ได้เอา Purify ด้วยนะ เอาเป็นแบบว่าสายถึกแบบลำยาวๆอะไรอย่างเงี้ยป่ะลดลด damage สายแท็กหรือเปล่า นี่ครับเจอซานิสป่าเหมือนกันครับ late game เราไม่ไหวนะ late game เราเราก็ ค่อนข้างไก่อ่อนนะครับต้นต้นเกมนี้ก็ต้องเล่นให้หนักๆนะ แล้วเหมือนจังหวะนี้ทีมบนเรา
Who am I?
อ้าวก็ช้าไปถึงจังหวะเรียบร้อย
Does that matter?
ครับรอเลี้ยวปิดครับ เก็บ first blood ไปครับผมทาง
First blood!
ทีมผมนะครับได้ first blood แต่ดูทรงแล้วไม่น่ารอด
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
นะครับหนึ่งได้สองครับแต่ว่าเราได้ carry อยู่นะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
I walk across the world.
เอา offlane เรานะอุ้ยแสดงแสดงว่าฟอร์เรโนทีมนี้ ธรรมดานะผมโซโล่คิวเวเลสได้นะครับ
Finish all with one axe!
รอรอ รอนะผม บอกเลยว่าฟอร์เรโนต้องมานะครับจังหวะนี้ ทำอะไรผมได้นะครับจังหวะนี้ฟอร์เรโน
<laughs> Does it hurt?
อุ้ย เอาดิเอาดิเอาดิ
ป้อมเลนมังกรของ
An enemy has
เราถูก
ผมบอกเลยครับผมไม่สวย
been defeated.
โจมตี
ผมไม่สน แล้วผมเกิดครับ
Dragon and Slayer have appeared.
You have defeated an
คาป้อมครับ ทุกคนดู
เจ๋งแจ๋ว
enemy.
คาป้อมอะครับน้อง
An ally has been defeated.
โอ้เรากลาง
Who am I? Does that matter?
แตกเป็นหนึ่ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมไม่ได้ไลฟ์ผมอัดคลิป เมื่อคุณท้ายผมหันหลังผมก็ต้องไปตัดตัวนี้
Slayer has been defeated.
You got the look, but you're weak.
เอาตอนนี้ทรงเกมก็ได้อยู่นะเฮ้ยเฮ้ยผมว่าต้องมีเล่นที่มังกรละ เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อน
Out of my way!
ไม่ได้เหมือนเป็นคนหลุด
You have defeated an enemy.
เราไม่สน เราตบหมด อุ้ยแย่แย่ละแย่ละ
It's time for me to shine!
แล้ว เอลสุ ผมว่าผมไม่รอดจังหวะนี้
An enemy has been defeated.
อือหือ
Let's duel if you're brave enough!
ตบตบเลยครับ ตบเลยครับ เราบอกแล้วจังหวะนี้ไม่รอด
Does it hurt?
ตบครับผมไม่รอดไม่รอด
You have defeated an enemy.
ตอนนี้ต่อตอนนี้ต่อ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เรียบร้อยครับคาป้อมคาป้อมคาป้อม
Double kill.
ไปถึงเขามาคาป้อมผมนะแบบนี้ก็เรียบร้อย มังกรต่อเลยครับ สี่หนึ่งนะทุกคนทำเป็นเล่นนะครับฮีโร่สาย damage นะ เราขึ้นไปช่วยบนเนาะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เพื่อนเรา มาครับมาแล้วครับ
รวมตัว
อุ้ยซานิดมา เพื่อนเฮ้ย กดให้ผมหน่อยเรียบร้อย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมตันตันกดเลือด
Ultimate.
You got the look.
แล้วผมรอดไหมจังหวะนี้
An ally has been defeated.
ผมตายเกิดผมตายเกิดเอาดี
Your tower has been destroyed.
เฮ้ย เฮ้ยไม่ดีได้อย่างเงี้ย เอาเอา เอาดีเอา
An enemy has been defeated.
ดีโหรอดครับทุกคน เลือดเหลือเป็นติงเลือดเหลือเป็นติง จังหวะนี้ทีมผมยังไง
An ally has been defeated.
เกือบเอาฟอเรโน่ไม่ลงนะครับ ต่อครับฟาร์มต่อ เฮ้ยฟลิโนมาแฮเตอยู่ไหนแฮเตอยู่ไหน โอ้แฮเตโอ้ยไม่แฮเตไม่ไม่ช่วยผมเลยดูดิโห โอ้ จบแล้วแฮเตไม่ช่วยผมเลยอะเกมนี้ไม่มีนะโอ้โห ฝั่งเขาก็ไม่มีเหมือนกัน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
หายแล้วพอร์ตเรา อุ้ยขอขอแล้วกันเฮ้ยเฮ้ย
Enemy.
โอ้โหแล้วทีมเขาแบบดันเรื่อยๆเลยอะ ผมต้องรอในป่านะดักซุ่มดักซุ่ม เอาเลยครับผมเปิดตัวเปิดใจเปิดตัวเปิดใจ เฮ้ยหลบมันหลบ มันหลบมันหลบทุกคนมันหลบ ขอทีนึงโอเค
You have defeated an enemy.
โอ้โหแล้วจังหวะนี้ผมก็โดนเอลสูฟรีดิ เรียบร้อยครับโอ้ โห
You have been defeated. Been destroyed.
มาโรติโน่ เริ่มแย่เริ่มแย่
An ally has been defeated.
โอ้แล้ว เข้าไปทำไม เวเลส จบครับผมจังหวะนี้ ใครจะเป็นคนเข้า เฮ้ยโคตรแรงโคตรแรง
An enemy has been defeated.
ขอทีเดียว เท่านั้นผมจะสโลว์จะตาย
You have defeated an enemy.
Out of my way!
ไม่รอดผมบอกเลยอุ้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 ยมันยิงผมมันยิงผมมันยิงผมอ่าเรียบร้อยครับโดนอิงนิสไล่เรียบร้อย
An enemy has been defeated.
เป็นปุ่มติ๊กตายไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
I'm tired of walking.
เหมือนเหมือนจะมีทรงเหมือนจะมีทรง ว่ามันจะไม่หยุด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอาแย่ละแย่ละ
Enemy ultimate.
อุ้ยไม่นะเพื่อนออกก่อน โอ้โหไม่รอดนะผมถอยเลยครับ
Enemy double kill.
ขนาดเมดเรามีสองนะผม
I walk across the world.
แต่ว่าซีซีทีมเรา นี่ ไม่เชนเลยนะผมแค่แต่นิดเดียวไม่เชนเลย
Enemy dominating.
โอ้ดู ห้าวด้วย ห้าวห้าวเหรอห้าวเหรอแล้วผมยก ห้าวเหรอ นี่ไงมันซ่าจัด
Shut down.
มันคิดว่าเกมนำเราวาร์ปโชว์นะผม ตอนนี้ผมขอเก็บ object ก่อนนะก่อนที่จะไปเอา dark นะผมแบกด้วยนะครับผมอีนิด ของฝั่งเรานะ ดูแล้ว ดูแล้วพิกซี่เราไปไหนไม่รู้นะครับต้นเกมซานิสออก late game พิกซี่ออกนะครับ
Who am I? Does that matter?
มาดูตอนนี้ติดภารกิจอะไรกันอยู่นะออกกันเก่งเหลือเกิน เอาเรียบร้อยครับผมใครไม่เข้าไปแบบนั้น
An ally has been defeated.
Does it hurt?
อย่านะเพื่อนอย่านะเพื่อน
Out of my way!
แล้ว เอาชนน้อยชนน้อย เอาดิเอาดิสู้เอาดิ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
โอ้ตาย สี่มาไม่ทัน โอ้ดูดิครับผมว่าตอนนี้พิกซี่น่าจะเป็นบอทเล่นไปแล้วนะผม เขาน่าจะออกไปแล้วนะผมว่า เฮ้ยหรือว่ายังไม่ออก
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
โอ้สองทางนะครับจังหวะนี้ ผมว่าออดีๆเราก็สวนได้นะผมแต่ว่าตอนนี้ทีมเรา ไม่ค่อยออเท่าไหร่นะ
Your team has destroyed a tower.
ออหน่อยเพื่อนออหน่อยเพื่อน ทีมเขายังจะไม่เอา dark นะยังยังกลัวเราอยู่นะ รอเรียกนี่ก็รอไปหนึ่งเก้าเลยเพื่อน เพื่อนจะไม่ทำอะไรกันหน่อยหรอเพื่อน ว่าสกอร์ผมก็สกอร์คนแบกนะผมไม่ได้ลาดเอามาอย่างเดียวนะครับสิบหกนะ ก็ตึงมืออยู่เหมือนกันนะผมแต่ก็ตึงทีมตัวเองนะครับตอนนี้ เพราะว่า เริ่มจะ อะไรกันไม่ไหว แล้วตอนนี้ดูเวเลสครับผมรองเท้าสองข้าง
When will this mess end? Boring.
เช็ดเค รองเท้าสองข้างเลยเหรอ มันได้ด้วยเหรอแบบนี้
Let's duel if you're brave enough!
ตัวข้างเดียววิ่งไม่เร็วไงมันต้องออกสองข้าง
Infinite Slayer has been defeated.
เดี๋ยวเขา ก็ตาย ทำอะไรได้ตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้แล้วผมรอเกาะเกิดนะครับ เวเลสบอกวิ่งในป้อมดีกว่า
Let's go!
ไม่อยากโดน เอ เอฟ เค แน่เลยตรงนี้นะผมดูไว้นะครับ ดูไว้นะครับโอ้โห เพื่อนเดินวิ่งอย่างนี้เลยเหรอนี่มันกลางดึกแล้วนะเพื่อน ไม่กลัวอะไร อันนี้คือการวิ่งแบบไม่ให้โดน เอ เอฟ เค นะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Who am I?
An ally has been defeated.
นี่ก็แย่เลยครับนี่ก็แย่เลยครับ
ป้อมในของเราถูกโจมตี ป้อมฝ่ายเราแตก
แตกแตกจังหวะนะครับ
super creep จะถูกปล่อยไปยังเลน
Your tower has been destroyed.
กลาง
สู้ยังไงสู้ยังไงสู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้นะต้องรอตัวหลักเราเกิดนะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เข้าได้แล้วครับ ตายนะครับผมโอ้เรียบร้อย
Ultimate. An ally has been defeated.
ตายแล้วนะเฮ้ย
You have defeated an enemy.
ความยิง
Enemy double.
เรียบร้อย
Defeat.
มันไม่ใช่ ผมเชื่อแล้วผมว่า เอ็ม วี พี อ่ะ ทีมแพ้อะผมอ่ะเป็นไง ผมผมนี่อย่างแบกนะผมแต่ว่า นั่นนะครับผมตามที่เห็นนะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับโอ้โหเวเลสออกด้วยนะครับผม แย่จัดเลยนะครับผม <laughs> ออกแล้วก็มีการแบบวิ่งชนกับตัวของบ่อน้ำนะให้ เอ เอฟ เค นะครับผม เอาละผม ก็ ฝากไว้นะครับผมฝากไว้ในใจอย่างเดียวนะครับก็คงจะเอาไปเล่นจริงยากหน่อยนะครับสำหรับวีโร่นะครับสายบิดเบดเนาะ ก็แรงแล้วผมดูจาก damage ก็คือถ้าผมใส่กับ carry ปลอดๆหรือใส่กับหนึ่งหนึ่งนี่ก็ เอาเรื่องนะก็คงแบบชนะเลยนะครับผม อาจจะใส่กับฟาเรโน่ไม่ได้นะเพราะมันมีการซีซีนะผมเราก็ stun มาไม่ได้ก็จบเหมือนกันนะครับ โอเคผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ